10 โมง
สวัสดีอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับ สวัสดีคุณลิฟแล้วก็น้องพราวด้วยนะครับสำหรับคุณที่เกิดในวันจันทร์
ค่ะ ค่ะ
วันจันทร์มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ได้ The Empress 10 คฑาแล้วก็ไพ่สังฆราช อันนี้ขอแสดงความยินดีด้วย
ยังไงคะ
ก็คือวันจันทร์จะลดน้ำหนักได้แล้วหุ่นจะเพรียวสวยเก๋ไก๋ได้นะ
อ่าฮะ ถือเป็นเรื่องดี
เป็นเรื่องดีได้ไพ่สังฆราช
ค่ะ
การสอบการแข่งขันสำเร็จดี แล้วก็ผู้ใหญ่จะนำข่าวดีมาให้จะมีข่าวดีจากครอบครัว ธุรกิจดี
อือฮึ
ครอบครัวดีความรักดีหุ่นก็สวย
อือฮึ
แล้วก็การทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางเครื่องประดับของสวยงามต่างๆ เด่นเป็นพิเศษแต่งานประจำหนักสุดๆแล้วก็จะมีแรงกดดันเยอะมากๆ
ค่ะ อืม
ทั้งจากผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานรวมไปถึงคู่ค้าด้วย แต่ไม่ต้องกังวลใจทำใจสบายๆ ก่อนออกจากบ้านมาณเมตตาโมกรุณาพุทธปราณียะเอ็นดูกับตัวกูนะ เสกน้ำล้างหน้า
อือฮึ
เสกแป้งผัดหน้า
ค่ะ
อันนี้เป็นคาถาณเมตตาสำหรับคุณที่เกิดวันจันทร์ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์แม้งานจะหนักแต่คนรักเป็นกำลังใจให้ ส่วนใครที่อยากได้บุตรขยายครอบครัวช่วงสัปดาห์นี้มีข่าวดี
อืม
ต้องทำการบ้านจัดเต็มเลย
อืม
วันหลังต้องไปดู
ดูอะไรอาจารย์
อ้าวลีลาลักษณ์12 ราศีไง
มันเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เกี่ยวกับว่าทำอย่างไรถึงจะจีบ
อ๋อ
คนเกิดแต่ละราศีได้หรือว่าทำอย่างไรจะมีแฟนมีบุตร
ตกใจหมดอืม
นั่นแหละอย่างนั้นแหละที่เท่าอย่างที่คิดแหละ <laughs> เอาต่อไปวันอังคารนะคุณที่เกิดในวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่ Mix
ค่ะ
Happiness Mix Happiness มีงานเลี้ยงฉลองมีข่าวดีดาวฮัวฮี่คือดาวรื่นเริงยินดีเข้ามาสู่ เพราะฉะนั้นจะได้บ้านหลังใหม่ จะซื้อบ้านได้จะขยายวงเงินกู้ขอเพิ่มทุน Power of the Earth สำเร็จดี
อื ม ค่ะ
Mix Happiness จะมีข่าวดีมีการเลี้ยงฉลองมีความสุข ทั้งในเรื่องการงานการเงินและยังมีลาภลอยฟลุกๆในช่วงปลายเดือนแบบนี้ด้วยนะฮะช่วงจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่มีเกณฑ์ข่าวดี
อือฮึ
เจ้าชายถ้วยผู้ชายขาวเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวขาวเหลืองรูปร่างสันทัดนำโชคที่ดีมาให้ถ้ามีโอกาสอยากให้คุณที่เกิดในวันอังคารสวดพระคาถา
ค่ะ
เรียกโชคเรียกลาภแล้วก็เป็นเมตตาด้วย ขอให้หน้ากูงามเหมือนพระจันทร์ขอให้ฟันกูงามเหมือนฟ้า หญิงใดชายใดเห็นกูรักกูหลงกูชอบกูชมกูโอมสวาหะนี่
อืม
สวดบทนี้นะครับแล้วก็เสกน้ำล้างหน้าเสกแป้งผัดหน้าได้
ค่ะ
Mix Happiness บอกว่าร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนในครอบครัวเดินหน้าลุยได้เลยผ่านฉลุย งานด้านอาหารเครื่องดื่มสำเร็จดี และจะได้เจอคนที่อยากเจอมานาน
อืม
แต่ไม่ใช่ลูกหนี้นะ ไอคนที่อยากเจอที่สุดนี่คือลูกหนี้นะแต่หายากยากนะ
ถูก ค่ะ
ไม่รู้ไปไหนนะไปวันพุธกันเลยดีกว่าคุณที่เกิดในวันพุธได้อิทธิพลของไพ่6เหรียญได้ไพ่ราชินีพระจันทร์และได้ไพ่ราชินีถ้วยโอ้โหวันพุธ จะได้รับประทานอาหารอร่อย
อืม
แสดงว่าช่วงนี้ โชคดี
น้ำหนักจะขึ้น
น้ำหนักจะขึ้นเห็นไหม ทางเดินอาหารช่องท้องนี่ต้องดูแลด้วยแล้วก็ดูเรื่องของวัดรอบเอวสวดพระคาถาดีๆเพื่อเสริมเทวดาประจำตัวของเรา ปิสัมละโลปุสัตพุทธ17จบส่วนวันพุธกลางคืนครับพุทธปันทูธรรมวคะ12จบและสวดนะมามีมามหาลาภาอิติพุทธสะสุวรรณังวาและชตังวามณีวาทนังวาปีชังวาทังวาปัทังวาเอหิเอหิอัคคเชยะอิติมีมานะมามิหังเราไปวันพฤหัสบดีกันวันพฤหัสบดีได้อิทธิพลของไพ่คู่รักนี่
ค่ะ อืม
ไพ่ใบนี้มีความหมายถึงอะไรหมายถึงความรักที่ดีจะพบเจอความรักที่ดีจะมีการพัฒนาเป็นเนื้อคู่หรือจะมีการพูดคุยตกลงเรื่องสินสอดเรื่องแต่งงานเรื่องมั่นหมายนี่ The Star สิ่งที่คิดไว้มีเกณฑ์สำเร็จช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์สำเร็จดีการเงินการงานที่รอคอยไว้สำเร็จทุกเรื่อง7เหรียญแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินรวมไปถึงเรื่องอุบัติเหตุและซ่อมแซมบ้าน
อือฮึ
ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ค่ะ
ต้องระวัง
อือฮึ
นะฮะเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องของยานพาหนะ
อือฮึ
ต้องดูแลกันนิดหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของรถ เดี๋ยวนี้เวลาจะเอารถเข้าศูนย์เข้าอู่นี่ต้องดูแลด้วยนะฮะว่าเรื่องของอารมณ์อะไรเห็นไหมก็ดูแลเป็นพิเศษใส่ใจกันนิดหนึ่งนะฮะแต่มีโอกาสดี
ค่ะ อืมสำคัญสำคัญ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็คือเรื่องเดินทางจะได้เดินทางและมีโชคจากการเดินทางการติดต่อประสานงานธุรกิจการงานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสารธุรกิจส่งออกธุรกิจเกี่ยวกับเหล็กโลหะเด่นเป็นพิเศษถ้ามีโอกาสสวดสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติมะอาอุเดินทางไปไหนปลอดภัยไปวันศุกร์กัน
สุขค่ะ
คุณที่เกิดในวันศุกร์ได้อิทธิพลของไพ่พระอาทิตย์โอ้โหวันศุกร์ค่อยดีหน่อยนะ
ยังไงคะ
เด่นในเรื่องของการงานจอมพลังสุขภาพแข็งแรง
อืม อืม
การทำงานที่เกี่ยวข้องกับบันเทิงเดินทางอาหารเครื่องดื่มธุรกิจบริการโดดเด่นเป็นพิเศษอันนี้
อื ม
เป็นเลยเพราะว่า
ดี ค่ะ
28 อาจารย์ก็ลงไปหัวหิน The Crest Santora หัวหินไปเจอกัน หัวหินซอย 7เข้าไปเลย
อือฮึ
The Crest Santora
อาจารย์ไปทำอะไรคะ
นะ ลงทุนก็ดี จะพักอยู่อาศัยก็เยี่ยม
อ
ไปืพูดคุยเรื่องของฮวงจุ้ย
ม อ๋อ
ก้าวให้ทันยุครุกให้ทันเกมฮวงจุ้ย 4G กับอาจารย์คฑาดีไหม
อืม อืมอืมอืม
จะไปทำอะไรล่ะจะทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง
ได้ไพ่จอมพลังกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์คุณที่เกิดวันศุกร์มีเกณฑ์เดินทางแล้วยังจะพบเจอความรักจากการเดินทางด้วย28อาจารย์อยู่หัวหิน
ค่ะ
29ไปอ่างทอง30ก็อยู่อ่างทองนะฮะทั้งกับ
อือฮึ
วัยเก๋าชวนเก๋าเที่ยวไทยแล้วก็ภัตตาคารฮองมินเจอกันก็อย่าลืมทักทายกันด้วยวันศุกร์สวดวาโทโนอะมะวะวาทั้งหมด21จบและการบริจาคเกี่ยวกับทุนการศึกษาให้เด็กยากจนคนยากไร้เป็นการเพิ่มทานบารมีให้กับชีวิตเราไปวันเสาร์กันครับคุณที่เกิดในวันเสาร์ได้ที่ผลของไพ่6คทา9คทาและ9ดาบ
เสาร์ค่ะ
อันนี้ต้องสวดบทนี้เลย มั่งมีพลังมั่งคั่งความสำเร็จรวมไปถึงเป็นผู้นำแล้วก็ขยันขันแข็งมีเกณฑ์มีโชคมีลาภเวทาสากุกุสาทาเวทายะสาตะตะสายทาสาสาทิกุกุทิสาสากุตะกุภูภูกุตะกุ
อืม
คาถาพญาไก่เรียกทรัพย์หรือคาถาพญาไก่เถื่อนนะฮะเพราะคุณที่เกิดวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์นี้จะมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินใหม่ๆและธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นเขาบอกว่าจะไม่เคยทำมาก่อนเลยจะมีเกณฑ์ได้ทำมีเกณฑ์เปิดโอกาสให้กับตัวเองใหม่ๆนะฮะ9คทางานประจำจะยุ่งวุ่นวายแต่จะมีผู้ใหญ่ส่งเสริมดีงานราชการทหารตำรวจเด่นและก็มีความก้าวหน้าส่วนในเรื่องความรักต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และก็คำพูดอีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมดูแลตัวเองนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สวดโสมานกะริถาโทและสวดหัวใจพระศิวลีคือณชาลิติขอบารมีพระศิวลีให้เรารุ่งเรืองลาภลื่นร่ำรวยล่มเย็นแล้วไปวันอาทิตย์กัน
อาทิตย์ค่ะ
คุณที่เกิดในวันอาทิตย์ได้ที่ผลของไพ่จักรพรรดิโอ้โหวันอาทิตย์ดีเยี่ยม9เหรียญมีเกณฑ์การเงินที่ดีรวมไปถึงงานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสารธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของสวยงามธุรกิจเสื้อผ้าและธุรกิจเกี่ยวกับความงามอีกหนึ่งเรื่องคือธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของนำเข้า
อืม
สองดาบ communication ธุรกิจเครือข่ายการขายการตลาดเด่นเป็นพิเศษแต่ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาและเรื่องของสายตาด้วยนะครับถ้ามีโอกาสคุณที่เกิดวันอาทิตย์ได้สวดอวิสุนุสสานุติแล้วก็ถวายสังฆทานด้วยหลอดไฟเทียนไขน้ำมันตะเกียงหรือว่าตะเกียงเติมน้ำมันนะฮะเพื่อ
อือฮึ
ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตของเราและหมายถึงดวงตาเห็นธรรมนี่หมายถึงแสงสว่างนั่นเองคุณที่เกิดวันอาทิตย์กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ยังมีลาภลอยฟุกๆเกิดขึ้นอีกด้วยและจะมีข่าวดีเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินและมรดก
ค่ะ อื
ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้นะฮะถ้ามีเจอกันก็อย่าลืมทักทายกันด้วย
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืม Facebook Fanpage คฑาชินบัญชรเข้าไปร่วมสนุกกับกิจกรรม ยกก๊วนชวนเก๋าเที่ยวไทยกันนะครับ วันนี้ใช้ชีวิตอย่างมีสติเราจะได้มีความสุขและมีสตังค์
ค่ะขอบคุณอาจารย์คฑาค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ได้คุยข่าว10 โมง